สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุนนี่นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันในเกม The Baby in Yellow กันนะคะ ซึ่งเกมนี้ออกมานานมากแล้วค่ะ แต่ก็แบบไม่มีเวลามานั่งทำเนาะ เพราะว่า 2-3 ปีที่ผ่านมานี้ก็ ขี้เกียจลงคลิปค่ะ ขอโทษด้วยค่ะ เดี๋ยวขออันนี้นะคะว่าเดี๋ยวจะลงคลิปให้เยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีกระจิตกระใจลงคลิปเท่าไหร่ค่ะ เพราะต้องไปสมัครเรียนแล้วก็ไป เรียนออนไลน์อีกที แล้วก็มีนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นให้ทุกคนดูแก้เครียดกันก่อนเนาะ มา เอาละค่ะ ก็จะมีค้างนิดนึงนะคะ เพราะว่าแมปไม่โหลดค่ะ โอเค ซึ่ง ในเกมนี้นะคะ หลายคนอาจจะรู้ว่าเราต้องมาเลี้ยงเด็กนะคะ ที่ เป็นเด็กที่ เอาตรงก็เป็นเด็กที่เหี้ยแหละ ออกไป แล้วเขาบอกให้เราเอาอาหารไปให้เด็กนะคะ ซึ่งเด็กก็นอนรอกินอย่างใจจดใจจ่ออะ โอ้โอ้ก็เกมอาจจะมีค้างๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราพาเด็กไปเปลี่ยนผ้าอ้อมนะคะ ซึ่ง เราเห็นคนอื่นเขาเล่นนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ได้ดูอะไรมากเนาะ เราเห็นเขาเล่นแล้วมันน่าสนใจดีก็เลยลองเอามาเล่นนะคะ อ้าว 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 อีหอยหมานี่มาอยู่นี่ได้ไงวะ อุ้ยเด็กดี หนูมาอยู่ตรงนี้ได้ไงลูก แป๊ะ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 ไปอยู่ในนู้นแป๊ะ อุ้ยขอโทษ อุ้ยหน้าน้องน่ากลัวมากเลย อุ้ยเหี้ย โอ้ยเกมอาจจะมีค้าง เดี๋ยวขอปรับอันนี้สักหน่อยแล้วกัน โอเค เกมอาจจะมีกระตุกกระตุกเป็นบางช่วงนะคะ ซึ่งก็ต้องขอประทานอภัยค่ะ มันเป็นที่ตัวอัดนะคะ เพราะปกติมันก็ ไม่กระตุกนะคะ หรือไม่ก็เป็นเพราะว่าแมปมันยังไม่โหลดนะคะ โอ้ยแม่ขอโทษ โอ้โห เขาบอกให้เราเอาเด็กน้อยนะคะ ไปที่ห้องนอนแล้วก็ ปิดไฟค่ะ แล้วก็ให้เด็กน้อยนะคะนอนค่ะ แล้วเขาก็บอกให้เรา อะไรเนี่ย What to for my TV อ๋อ ไปนั่งดูทีวีแบบชิลๆนะคะ มา อุ้ย วันนี้เป็น โอ้โห ลุงตุ๊สนี่นะ ทุกคนคะ รถตำรวจมาแล้วค่ะ อุ้ยเหี้ย ขออภัยกับความหยาบค่ะ อุ้ยเด็กเป็ดนี่มันร้องอีกแล้ว เราจะน้องชื่อ อุ้ย โอ้ย เฮ้ย เด็กไปไหน มึงเด็กไปไหน เฮ้ย เฮ้ย เด็กไปไหนวะมึงเด็กไปไหน เออ ฉันว่าแปลกๆแล้วนะ มึงไม่ต้องเสลอมามองหน้ากู ไปนอน ไปนอน อยากเอาหัวกระแทกนี่ไหม อยากตายไหมอีเด็กเปรตนี่อีหอย นอนลงไปเลย ปิดไฟ แฟนหน้าที่เลี้ยงเด็กนี่ก็ไม่ได้ง่ายๆเหมือนกันนะเนี่ย ช่างแม่มันเถอะอีหอย ชวนทีวี ไป เราไปนั่งดูทีวีกันเถอะ โอเคค่ะ เรามาโผล่กับคืนที่2อีกแล้วนะคะ เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย อุ๊ย หนูมานี่ได้ไงอ่ะ หนูมานี่ได้ไง โอ้ยนั่งลงก่อน นั่งลงก่อน มา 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 กุญแจอะไรวะ กุญแจอะไรวะ ขายนี่เหรอ คือกุญแจอะไรอ่ะ กุญแจไขอะไรอ่ะ
Snow, a curiosity in July, following such a sweet spring. Snow, a curiosity in July, following such a sweet spring.
Snow.
It started when I took this job, but I was not the first. They are with me. Night fell the first day,
A knife.
and the hours dragged on. Still we cared for the child. We spoke of Hastur and Casilda in their absence, while outside the fog rolled in as the cloud waves roll and break on the walls. Oh, the sin of such innocent eyes, clear as crystal,
อะไรวะ อะไรวะ
undisturbed by the ignorant and wise alike,
กดเข้ามามั่วๆนะเนี่ยเอออะไรวะเนี่ย
more precious than jewels,
อะไรของมันวะ
more soothing than music,
เฮ้ยทำไมเพื่อนไม่เคยบอกว่า
more awful than death.
เฮ้ย
Then, as I fell, I knew that the baby in yellow had opened their tattered mantle, and there was only God to cry to now.
เฮ้ย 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 อุ๊ย เฮ้ย กลัว อะไรอะคือเราต้อง เอานมไปให้เด็กใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเอานมไปให้เด็กก่อนเอ้ยอะไรอะเฮ้ยไฟดับเฮ้ยอีเด็กผี อะไรอะ เฮ้ยกลัว อีเด็กเป็ด บ้านไม่จ่ายค่าไฟเหรอ ยิ้ม ยิ้มแดกแล้วก็ขี้มึงเนี่ย มานี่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  อยากเปลี่ยนผ้าอ้อมใช่ไหมจ๊ะ นั่งรออยู่ตรงนี้เลยจ้า เอ๋อ อีดอก ใครใช้ผ้าคลุมล่องหนวะ แฮร์รี่พอตเตอร์ แฮร์รี่ อุ๊ย อะไรอ่ะ อุ๊ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ คืออะไรวะ ก็นั่นคือมันคืออะไรก่อนหวัดดี เด็กเอ้ยเด็กดีเรามีหน้าที่10อย่างด้วยกัน อุ๊ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ อีเด็กดกตกใจ อีหอย หนูอยู่เป็นที่ได้ไหมลูกอ้าว คืออยู่ขนาดนี้ อันนี้คือเริ่มกลัวแล้วนะเนี่ย อะไรวะ the baby in yellow โอ้ย หลอน แล้วอุ้ยเหี้ยตกใจหมด ประตูเปิดช่างแม่งไม่ปิดด้วยแหละ กูว่าอีเด็กมันต้องร้องไห้อีกแน่ๆเลย อย่ามันร้องนะเว้ย ทุบด้วยโพเดียมเลยอีหอย เรา ก็ อ้ายตื่นมาแล้วค่ะ นาตาชาโรมานอฟมาทำงานอีกแล้วค่ะ เฮ้ยเด็กไปไหนวะ Well TV on the store อุ๊ย อะไรอะ ไปหาเด็กข้างบน เขาบอกให้เราไปหาเด็กนะคะ แต่เราขึ้นไปกันค่ะ เด็กอยู่ห้องไหนวะเนี่ย น่าจะอยู่ห้องนอนแหละ หวัดดี โอ้ โอ้ น้องง่วงนอนแล้ว เดี๋ยวเราปิดไฟให้น้องกันเนาะ เอ้ย ทำไมคืนนี้มันแปลกๆวะ ทำไมมันง่ายๆวะ ว้ายเหี้ย Feed me feed me เลี้ยงฉัน อะไรงี้เหรอ อยู่กับฉันก่อน ฉันต้องการคุณ มันบอกอะไรอ่ะ เลี้ยง baby โอ้ยไม่เลี้ยงได้ไหมกูกลัวแล้วเนี่ย อุ้ยเหี้ย โอ้โห ใครแม่งทำเมนแตกแถวนี้วะ โอ้โห จับไอเด็กเป็ดยัดในนี้ได้ไหมเนี่ย โอ้โห แม่ง อย่าให้รู้นะใครแม่งทำเมนแตกอีหอย ฉันตบให้หน้าคว่ำเลย เออ อะไรวะเนี่ย มึงขุดเหรอ มีอะไรโผล่ไหม ไม่มี jump scare ใช่ไหม โอเค ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวเราเอาขวดนมไปให้เด็กน้อยกิน โอ้ยเหี้ย เดี๋ยว ประตูวิเศษของโดราเอมอนปะเนี่ย เย็ด บ้านมีประตูไปไหนก็ได้ด้วย โอ้โห อีเด็กนี้มันล้ำสมัยว่ะ เนี่ย แดกแล้วก็ขี้ อีหอย แต่ทำไมบรรยากาศบ้านมันแปลกๆวะ อีเด็กมึงตดจนบ้านเขียวหมดเลยเหรอ อีหอยเอ้ย ว้ายเฮ้ยเฮ้ยจะอะไรเฮ้ยอะไร หนูกลัว อะไรอ่ะ เขาบอกอะไร แกช่วย ผับไปเอาเครื่องรางเยี่ยกลัวแล้วนี่จะร้องไห้อีดอกจู่ๆเด็กก็หมุนคอได้360องศา ห้องไหน ห้องนี้ปะ ห้องไหนวะ อุ๊ย มันใช่ห้องนี้ปะวะที่เป็นเครื่องอีเนี่ย เอ้ยนี่ไง เออเอ้ยเอ้ยใช่นี่จริงๆนะ อุ้ยอีเด็กผี โอ้น้ำเพียง อ้าว โอ้ยหน้าเด็กน่ากลัวมากมึงดูเด็กดี โอ้ยกูหลอนหน้าเด็กว่ะ โอ้ยโอ้ยไม่ไหว เขาบอกอะไรอ่ะ โอ้ยมันเขาบอกว่าพา baby ไปห้องนอน พา baby ไปที่เตียงนอน โอ้ย จะร้องไห้มึง ไม่เล่นได้ปะ ไม่ค่อยถูกกับเกมผีแบบเนี้ย เอ้ย อะไรอ่ะ มี jump scare ปะเนี่ย ไม่มีเนาะ โอเคปะ ไป เฮ้ย โอ้ยซูเปอร์แมน โอ้โห บินเก่ง จะว่าไปห้องนี้เราไม่เคยมาเลยนะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว อีเด็กมันลอยเข้าไปในห้อง อุ๊ย อะไรอ่ะ อุ๊ย เด็กขายปลาหมึก อุ๊ย มึงเด็กขายปลาหมึกว่ะ อะไรวะ คือกูต้อง คือ คนสวยอย่างฉันต้องตามผีไปใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้ค่ะ ไม่กล้าเข้าห้องเด็กแล้วกลับได้ไหมอุ้ยเหี้ย เนี่ย อีเด็กมันเอาปลาหมึกมาล้อมรอบเอาไว้แล้วกูจะไปยังไง อีดอก ไม่กล้าย่างเข้าไป มึงอย่าไปอีเด็กเป็ด โอ้โห บ้านหลังนี้เขาต้องเป็นซูเปอร์ฮีโร่แน่ๆเลยแม่ง บินได้ทั้งบ้านอีดอก กระพริบไฟด้วย หนูไม่ได้จ่ายค่าไฟเหรอ อุ้ยเด็ก เด็กเป็นเมน เด็กเป็น อุ้ยเหี้ย อะไรอ่ะ อุ้ยซูเปอร์แมนบิน บินไม่ได้เหรอวะ อะ ใครตะโกน Good night อ้าวฝันดี ฮะ โอเคค่ะ เราก็เล่นเกม The Baby in Yellow เสร็จแล้วนะคะ ซึ่งใครอยากให้ช่องปุนนี่นะคะ เล่นเกมอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยค่ะ แล้วปุนนี่จะไปเล่นนะคะ แล้วจะให้เป็นเกมผีแบบนี้อีกไหม เดี๋ยวก็ต้องให้ปุนนี่พิจารณานะคะ เพราะว่า เกลียดเกมผีค่ะ แต่ถ้าเล่นกับเพื่อนได้นี่ชอบค่ะ ก็ถ้าอยากให้เล่นกับเพื่อนนี่ก็อะไรอย่างนี้ก็เนาะเลย ถ้าอยากให้ทำอะไรอยากให้เล่นเกมอะไรก็บอกได้นะคะ ถ้าอยากโดเนทนะคะ ก็โดเนทมาได้ เรื่องโดเนทเอาไว้ทีหลังก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราขอตัดจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ โห อีเด็กเปรตน่ากลัวชิบ